สวัสดีค่ะ วันนี้นามินะคะ จะมารีวิวอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นแม่เหล็กเจ้าหญิงนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ
เอาเสียงดังๆหน่อยลูก
นี่เลยนะนี่แบบนี้เลย นี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยมีหลายตัวมากเลย มาแกะกันเลยค่ะ แกะนี้แล้วแกะจิ๊บ แกะออกแล้วก็ อู้ นี่ค่ะ อันนี้ลูกออกมาให้นะคะหลายอันเลย ส่วนนี้มันคือแม่เหล็กหนูได้เจ้าหญิงเบลค่ะ นี่เลยนี่เลยนะนี่อะไรแบบนี้นะ นี่เลย นี่เลยนะคะ นี่เลย นี่อันนี้คือเป็นแบบเจ้าหญิงเขาใส่ชุดให้แล้ว ส่วนนี้น่าจะเป็น ที่ตั้งกับอันนี้นะคะใส่ แล้วก็ นี่เลยนี่อันนี้นะมาแกะกันเลยนี่เป็นกล่องของขวัญอะไรอย่างที่ อันที่สองของขวัญอีกอันนึงค่ะ นี่มีสามของขวัญนะคะด้วยนี่ต่อไปว่าค่ะนะคะคืออะไรนะอ๋อ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะน่าจะเป็น เนี่ยเพชรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยนี่อันนี้น่าจะเป็นเหมือนหิมะอะไรอย่างนี้หิมะตกลงมาค่ะต่อไป ก็ น่าจะเหมือนกันแต่เป็นอีกอันนึงค่ะ
ใช่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆปุ๊บ
นี่ นี่เลยนี่ตกแต่งอะไรนะต้นคริสต์มาสอะค่ะอันนี้เลยอันนี้เลย
ไหน อ๋ออ๋อสวยจังเลยกระดิ่งใช่ไหม
เนี่ย น่าจะกระดิ่งนะคะ
โอ้สวย
อันต่อไปนี่เลยนี่นี่นี่ นี่ แกะนี่แกะบูอะ แกะ
สวยอ่ะคืออะไรอ่ะ
เป็นโบค่ะไปสองอันแกะไปแล้วสองอัน นี่อันสุดท้ายเป็นนี่เลยอู้นี่น่ารักมากมาก นี่ นี่เลย อย่างนี้นะคะเป็นแบบนี้ ง่าย มีผ้าคลุมด้วย ผ้าคลุมนี่เอามาใส่ให้กัน มาใส่กันดูแล้วนะคะอันแรกอยากจะใส่ฐานก่อนนะคะ อุ้ย <laughs> ใส่เยอะเกินไปแล้ว ใส่ อีกแล้ว ว้าว
ใส่ให้เพื่อนดูก่อน
เอาอีเลี้ยวโอเค นี่นะคะแบบนี้ นี่เดี๋ยวจะมาใส่ชุดให้กันนี่เขาใส่ชุดมาให้แล้วแต่ ก็ใส่ชุดเพิ่มได้นะ นี่ใครจะดูนะคะ อย่างนี้เลยนี่ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลย นี่ต่อไป จะมาใส่ของ เดี๋ยวกันไม่มีต้องคิดสักวัน กระดิ่งนะคะเดี๋ยวแล้วนี่นะนี่เพื่อนๆจะเอาอันไหนคะ ถ้าเป็นหนูนะคะหนูจะเอาอันนี้ค่ะ นี่น่าจะเป็นโบ ใส่อันนี้หรือเปล่าคะ มันก็ไม่ได้นะคะอย่างนี้ก็ได้อยู่นะคะ นี่เลยนี่นะ อ่ะ ใส่หัวก็ได้นะคะ นี่เอามาประดับอะไรอย่างอุ้ย ตกนะคะลูกอมนั้นน่าจะเป็นเสร็จแล้วอ่ะ แล้วนะคะ ทุกคน นี่เลย ส่วนลูกอมนะจะมาให้ดู ให้นามิด้วยนะคะบายบายค่ะเสร็จแล้วค่ะบายบายเลยอย่างนี้เลยบายบาย
ฝากอะไร
บายบาย